เป็นการ rematch ครับ คู่นี้ครับถือว่าเป็นกำไรแฟนๆครับท่านผู้ชมครับกดแชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะฮะกำไรแฟนๆครับเดชยุทธยาเอาแล้วฮะ เอฟ ซี สามหมื่น กว่าอีกแล้วครับผู้ไลฟ์สดผู้รับชมนะครับ เอฟ ซี ใครต่อไลน์กันไปเลยฮะ เอฟ ซี ทีมไหนก็เม้นเข้ามาครับให้กำลังใจทั้งสองช่างครับทั้งเต้บ้านสวนแล้วก็เดชอยุธยา เอาละครับตอนนี้กำลังตั้งสมาธิครับน้องๆตัวขี่ทั้ง ทั้งสองคนนะ วุฒิอ่างทองกับเป้หน่วยซิล สามพันห้าร้อย แล้วครับ วันละหนึ่งแชร์ครับ ไม่ต้องรอกันนานครับคู่นี้ เอาละครับรันนี้ได้รู้เรื่องรู้เหลืองกันแน่นอน จะหมู่หรือจ่าครับ พร้อมแล้ว ออกไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องออกดีแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันละยาวๆระหว่างดำบรรชัยเจอกับนวินบางบายุทธยาครับยังไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ครับเอาละเว้ยเอาละวาขอขอแก้ตัวขอแก้ไขแก้ไขสักรอบได้ไหมแต่ว่าเดชยุทธยาบอกว่าไม่ได้หรอกจ่าฉันไม่ยอมแต่ว่าเต้บ้านสวนก็บอกขอหน่อยนะขอหน่อยนะว่ายังไงจ้าพี่จ้าพี่จ๋าคู่นี้พันเมตรครับซ้ายหรือขวายุทธยาจันทบุรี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 ยุทธยายุทธยา